รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกับผมนายมงคลสุดวิสัยครับ
สวัสดีค่ะ และดิฉันนางสาววราพรมณีทองค่ะ มาพบกับเราในมหัศจรรย์วิทยาศาสตร์ค่ะ
มาพบกับเราในมหัศจรรย์วิทยาศาสตร์ครับวันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องการเปรียบเทียบความดันไอของของเหลวครับ
และจุดประสงค์ของการทดลองนี้นะคะ ก็คือว่าความดันไอของสารชนิดต่างๆ มีค่าเท่ากันหรือไม่ และอุณหภูมิมีผลต่อความดันไอของของเหลวอย่างไรค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเพื่อนๆจะมีผลการทดลอง และมีอุปกรณ์และสารทดลองกันอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็กำลังเตรียมอุปกรณ์การทดลองอยู่ค่ะ
และสมาชิกในการทำทดลองนี้มีใครกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุตินันท์เสือพรหมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจงรักเฉยนกค่ะ
สวัสดีครับผมนายอนิรุทธชัยราชครับ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเตรียมอุปกรณ์และวิธีการทดลองค่ะ
อุปกรณ์ของเราในการทดลองนะคะ ก็จะมี หนึ่ง บีกเกอร์ สอง หลอดทดลองขนาดใหญ่ สาม หลอดหยด สี่ หลอดนำแก๊ส และ ห้า นะคะ ขาตั้งท่อแก๊สค่ะ
สำหรับสารเคมีนะครับ ก็จะมี หนึ่ง เอทานอล สอง น้ำร้อน สี่สิบ องศาครับ และน้ำร้อน หกสิบ องศาครับ
ก็จะเป็นขั้นตอนของการทดลองนะคะ มีดังนี้ค่ะ
หนึ่ง ใส่เอทานอล สาม ลูกบาศก์เซนติเมตร ลงในหลอดทดลองขนาดใหญ่ครับ
สองนะคะ ปิดหลอดทดลองด้วยจุกยางที่มีหลอดนำแก๊สเสียบอยู่ ให้ปลายหลอดนำแก๊สจุ่มลจุ่มอยู่ในของเหลว
ไม่ต้องดันลงไปมากนะ เนี่ยอ่า
ปรับระดับของเหลวให้หลอดนำแก๊สให้เท่าระดับของเหลวในหลอดทดลอง สาม นำหลอดทดลองจากข้อสองแช่ในบีกเกอร์น้ำร้อนที่มีอุณหภูมิ สี่สิบ องศา สังเกตระดับของเหลวในหลอดนำแก๊สตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งของเหลวมีระดับคงที่
ตอนนี้นะคะระดับอุณหภูมินะคะของน้ำเนี่ยคงที่แล้วค่ะ ต่อไป
สี่ ปรับอุณหภูมิของน้ำในบีกเกอร์ในข้อ สาม ให้ได้ประมาณ หกสิบ องศาเซลเซียส
ถือ มา
สังเกตระดับความของเหลวในหลอดนำแก๊สอีกครั้ง
ระดับอุณหภูมิของน้ำอยู่ที่ระดับคงที่แล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการทดลองนะคะซ้ำนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนจากของเหลวจากเอทานอลเป็นน้ำค่ะ ร้อนยังอ่ะ
ร้อนแล้วเมื่อกี้
เขาให้วางตรงนี้เนี่ย
ตัวนี้ระดับ
เดี๋ยวทิ้งไม่ดี
เทออก เอออันนี้มันเอทานอล
ใส่น้ำร้อนน้ำ แล้วตอนนี้นะคะก็เทน้ำลงในขวด หลอดทดลองขนาดใหญ่นะคะ ก็จะทำการทดลองเหมือนเดิมค่ะ โดยการที่ใส่หลอดนำแก๊สนะคะ ไว้แล้วก็ เทน้ำลงในบีกเกอร์
โอ้ น้ำมีอุณหภูมิที่ หกสิบ องศา
น้ำนี้นะคะมีอุณหภูมิ หกสิบ องศาค่ะ ต้องปรับระดับของเหลวนะคะ ให้อยู่ในหลอดนำแก๊สให้เท่าระดับของเหลวในหลอดทดลองค่ะ ก็จะเป็นดังรูป แล้วก็รอนะคะ จนกว่าอุณหภูมิของน้ำนะคะ จะคงที่ค่ะ
สังเกตไอไหมคะทุกคน ตอนนี้ไอกำลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล น้ำ หกสิบ องศาเซลเซียสเองนะคะเนี่ย ดูสิคะ แทบจะไม่เห็นหลอดนำแก๊สเลย เปลี่ยนจากน้ำ หกสิบ องศา ให้เป็น สี่สิบ องศาค่ะ แล้วเราก็จะสังเกตค่ะ
ต่อไปนะคะก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงหรือสังเกตความเอ่อดันไอความดันไอจะขึ้นมาตรงหลอดแก้วนะคะ
ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิของน้ำ สี่สิบ องศาก็มีระดับที่คงที่แล้ว เราก็จะสรุปผลการทดลองได้ดังนี้นะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการสรุปผลการทดลอง โดยให้เพื่อนๆนะคะที่ทำการทดลองและสรุปผลการทดลองเลยค่ะ
ในการทดลองนะคะ เมื่อจุ่มหลอดทดลองที่ใส่เอทานอลและน้ำลงในบีกเกอร์น้ำร้อนณอุณหภูมิเดียวกัน จากผลการทดลองนี้แสดงว่าของเหลวแต่ละชนิดกลายเป็นไอได้ไม่เท่ากันค่ะ จึงทำให้ระดับของของเหลวในหลอดนำแก๊สแตกต่างกัน นอกจากนี้เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ความดันไอของของเหลวแต่ละชนิดจะสูงขึ้นด้วยค่ะ การที่สังเกตเห็นระดับของของของเอทานอลในหลอดนำแก๊สสูงกว่าน้ำ จึงสามารถสรุปได้ว่าเอทานอลมีความดันไอมากกว่าน้ำณอุณหภูมิเดียวกันค่ะ
วันนี้นะคะการทดลองของเรานะคะก็ได้จบลงแล้วนะคะ เสียดายจังเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ต้องกลับมาพบกันอีกนะคะ วงเล็บนะว่างานหน้าค่ะ ถ้ามีงานอีกก็คงได้เจออีกแน่ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว เราต้องลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย